นี่นะ ยายยุงใส่หมวกซานตาคลอส <laughs> เบิ่งวันสองวันยังไงพี่ก็ยังวนมาหาอยู่ดี ขอบคุณมากๆ เลยนะคะ ขอบคุณมากๆ เลยค่ะ อะไรนะ ไปเพิ่มบัญชีลิงก์ อะไรนะ แล้วก็มีถ้วยอะไรของเขาเนี่ย น้องนกเขา มีถ้วย ขอบคุณนะคะ วันนี้วันอะไรนะ วันคริสต์มาส ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ มีความสุขกันทุกคนนะคะเด้อ ยายยุงจะไปแล้วนะคะ ทุก อ๋อ ใช่ไหม โอ้ ไม่มีแว่นใส่ ไม่ได้ใส่แว่น เราเห็นข้างเดียว <laughs> ชีวิตจักมันเป็นยังไงไม่รู้ ขอบคุณนะคะ เอ๊ะ นั่นเนี่ย น้องพิลานันท์ได้ทำอันนี้ตะเขาไหม ได้ทำเรียวตะเขาไหมคะ ถ้าอูเป็นดาเพื่อน ถ้าครบทีมนะอย่างสนุกเด้อ แต่ถ้าไม่ครบทีมก็เหงา แต่ว่าครบอยู่ดอก ไอ้อันรุ่นนี้ครบอยู่ดอก ไม่ ยายยุงไลฟ์อยู่กี่เดือนถึงได้ตั้งค่า เอาแบบเบาหรือแบบแรงบอกมานะ เห็นแต่ก็คนยิ้มสวยเนาะ ก็เลยยิ้มหวานเนาะ เหมือนยายยุงเนาะ ยิ้มก็ดูไม่ได้เลย <laughs> โอ้ย ฉากคนยิ้มสวยเนาะ คุณบังอรอย่าเพิ่งว่ายายยุงบ้าเด้อ <laughs> สองคนก็เถียงกันเรื่องปลั๊ก <laughs> ยายยุงขโมยมา <laughs> ขอบคุณนะคะ ตูมตามแต่ว่าไม่ส่งโฆษณาให้สักทีเนาะ ขอบคุณนะคะ ฝากยายยุงคนเดียว <laughs> ขอบคุณค่ะ มาช่วยยายยุงดันเวลา พี่อีทก็ดีดีนะ ตั้งแต่ไลฟ์สด ตั้งแต่พี่อีทเข้ามาดูนี่ไม่เคยทิ้งเลยนะ ถึงจะห่างพิมพ์เนาะ ขอบคุณนะคะ ใกล้ปีใหม่แล้ว หนาว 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 ใช่ ขับรถมาจากบ้านเจ้านายมาถึงบ้านเลย อะไรที่หนูอยู่นี่ เขาคือจะจัดปีใหม่กันสนุกสนานเนาะ เห็นไปทำอันนั้นน่ะ ไปอบรมกันก็หลาย <laughs> ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนค่ะ ยายยุงจะลงแล้วเด้อ ยายยุงจะไปกินข้าว ไปตามเรื่องตามราวเนาะ ยายถนอมเนาะ ยายยุงก็บ้าๆ บอๆ แต่ยายถนอมก็คนเรียบร้อยเนาะ ยายถนอมคนเรียบร้อย ยายยุงนะบ้าๆ บอๆ เด้อ อยากทำตลกเฮฮา <laughs> ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆ เลยค่ะ ขอบคุณทุกคนที่แวะมาเนาะ หนาวส่ำไหนนะ มาจ๊ะเอ๋กันมา มาจ๊ะเอ๋ มาดูยายยุงเนี่ย น่ารักปานหยัง <laughs> เนาะ จ๊ะเอ๋ ทวงอันไหนก็ทวงอยู่นี่แหละ ไม่อายแล้ว ตอนแรกก็อายอยู่ดอก อีบัดที่นี่ไม่อายแล้วเด้อ <laughs> ก็แค่แม่คนหนึ่งใส่แว่นค่ะ สจีการ คนจะงาม งามที่ใจ ใช่ใบหน้าจ้ะ <laughs> <laughs> นี่อยู่นั่นแหละ ขอบคุณนะคะ สจีการ สวัสดีจ้าน้องบาส ยังจ้า ยังไม่กินเนี่ย โอ้ย ขอบคุณนะคะ สมพรเนาะ แล้วก็มีความสุขกันทุกวันอยู่แล้วเนาะ แล้ววันนี้อาจจะเพิ่มขึ้นนิดหน่อย สีสันใช่ไหมคะ นั่นแหละเนาะ เพราะว่าวันคริสต์มาสหลังปีใหม่ เดี๋ยวซื้อของไปฝากนะ ยายยุง จริงไหมนี่ ซื้อมาแบบหมอใช่ไหม <laughs> อย่าพูดเล่น ยายถนอม ยายถนอมมาทีหลังยายยุง เดี๋ยวให้ยังดีเนาะแจงเนาะ <laughs> หน้าอ้วนปุกลุกเลยเนี่ย ขอบคุณนะคะ ขออนุญาตนะคะ ส่วนใหญ่จะเปิดไปเห็น คุณยายถนอมเนี่ย จะเห็น แล้วก็อะไรนะ ตอบคอมเมนต์เพื่อน <laughs> 5 เดือนค่ะ ไม่ใช่ ป.5 นะ <laughs> เนี่ยก็รอ รอนะ เดือน ถ้าวันที่ 3 ธันวา 3 เอ้า ยังไม่พอเดือนนี่หว่า มันจะพอเดือนแล้วเห็นไหม พาหลานนอนก่อนนะคะ ป้ายุง ค่ะ ขอบคุณมากๆ นะคะ ขอบคุณมากๆ น้องพิมพ์ วันหลังเห็นยายยุงก็เข้ามาเล่นอีกเด้อ แต่อย่าหัวเราะเด้อ เห็นป้ากิ๊บอันนู่นอันนี้อันนั้นแล้ว <laughs> ทำไป ยายยุงแก่แล้วก็ทำให้มันน่ารัก โอ้ย ถ้าอูบรรดาเพื่อน ถ้าครบทีมนะอย่างสนุกเด้อ แต่ถ้าไม่ครบทีมก็เหงา แต่ว่าครบอยู่ดอก ไอ้อันรุ่นนี้ครบอยู่ดอก ไม่อ่านผิด ขอโทษนะคะ ก็แค่แม่คนหนึ่งกินการกินแค่ <laughs> ยายยุงเนี่ยเป็นคนอย่างนี้แหละ ชอบอ่านหนังสือ นี่ก็ไม่ถึงกับหนาวเท่าไหร่นะ แต่ว่าขับรถมอเตอร์ไซค์เนาะ มันพอมันเจอลมเนาะ อิงต้านลมมามันเย็น ก็ไม่ง่วงดอก ไม่ง่วงดอก เพราะว่าอย่างนี้แหละมันหาวทุกวัน ไม่ได้สามหาวนะ เก้าหาว เวลาจิหล่น หล่นแล้วเดี๋ยวจิยาก ดันดันไว้ มันต้องได้นะ สักวัน สุก <laughs> เขาตลกยายยุงอยู่นี่เลยเนาะ ขอบคุณนะคะ เนาะ คุณนกเขาเนาะ คือ <laughs> เมื่อวานนี้ไม่ได้มาก็คิดถึงเพื่อนอยู่เด้อค่ะ มีความสุขมากๆ จ้า นั่นเลยเนาะ ยายยุงก็จะมา ให้หนวกหูเพื่อนๆ <laughs> สวัสดีนะคะ เดี๋ยวนี้ดังใหญ่เลยเนาะ นั่นแหละ นั่นแหละ แต่ก่อนเราเข้าส่งเขาประจำ เขาไม่ออกมาร้านดอก นานก็จะออกมาทีนึงเนาะ แต่มาเล่นอีกเด้อ แต่อย่าหัวเราะเด้อ เห็นป้ากิ๊บอันนู่นอันนี้อันนั้นแล้ว <laughs> ทำไป ยายยุงแก่แล้วก็ทำให้มันน่ารักโอ้ยโหลแต่ว่าโหลก็มันเกิน14 วันแล้วเขาจะให้โหลอีกจักวันก็ช่างมันโหลไป <laughs> ฉันก็5 กว่าแล้วล่ะโอ้มันซันตาคลอสเลยนะเนาะขอบคุณนะคะ ทำไปเนาะทำไป เรื่อยๆ ทำไปหาคลิปลงไปเนาะน้องตูนเนาะเสียงอย่างเบ้าเนาะ ขอบคุณนะคะแต่ก็ขอบคุณ AI เนาะที่เขาดันมาเจอกัน <laughs> ทำนู่นทำนี่ให้กับคน bye bye นะคะ Merry Christmas ค่ะมีความสุขกันทุกคนเด้อขอบคุณทุกคนค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะสจีการ คนจะงามงามที่ใจใช่ใบหน้าจ้า <laughs> ไม่ง่วงดอกไม่ง่วงดอกเพราะว่า อย่างนี้แหละมันหาวทุกวันไม่ได้สามหาวนะเก้าหาว พันนากันหานะคะเดี๋ยวยายยุงไปเที่ยวบ้านนะแต่นานแล้วแหละยายยุงไม่ได้ไปเที่ยวบ้านพรพันธ์นี่รู้อยู่ว่าไม่ได้ไปจริงๆแล้วยิ่งตั้งแต่ <laughs> จ้า <laughs> งามที่ใจเนาะก็อยากงามให้มันหมดนั่นแหล้วไม่ว่าใจว่ากายเนาะนู่นน่ะ นี่แล้วก็ อีก5-6 คนยายพัชนิดาเนี่ยโอ้หัวหน้าแถว แล้วก็เจ้าภาพนั่นเจ้าภาพ <laughs> สองคนนี้ก็อยากจะไปเถียงเขาเอ้ยเนาะ <laughs> ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนค่ะมาเลยสจีการ ที่จะเห็น ทีจะเหินห่างหมอมากไปแล้วนะ <laughs> โนราทียังสอบไม่ผ่านเลยนะขอบคุณนะคะ ไม่ให้ป้านี่โนราทีเสียใจด้วยดูดิ นอนโนราทีมันก็มีคงรอไปเรื่อยๆเลยเนาะพูดถึงเรื่องน่ะที่ผ่านมาแล้วนะคะ ที่ก็เดี๋ยวนี้ก็เข้าไปดูเป็นคุณมากๆนะคะที่แวะมาค่ะ เข้าไปดูแดชบอร์ดก็ไม่มีอะไรค่ะคุณครูก็ ให้แต่ตอบคอมเมนต์เพื่อนเฉยๆ มันก็ ไม่อวยพรพระพรมีไม่อวยนะมาอวยหมอ <laughs> หมอบอกว่านอนนาที ขอบคุณทุกคนค่ะที่แวะมาทักทายวันนั้นน่ะ ก่อนวันก่อนน่ะเนาะนะคะ ขึ้นมาแล้วป.6อ่ะขึ้นมาแล้วได้แล้ว เอ้ย น้องพิมพ์อุ้ยเรียกน้องนี่เรียกเนาะ เรียกน้องแหละจะได้เรียกสนิทจะได้ถูกปะเรียกถูกเนาะ เรียกกินนู่นกินนี่อยู่ไม่ได้ทำงานหรอก <laughs> <laughs> เลยเพิ่งมาบ้าน เขาบอกไปบ้านยาย เดี๋ยวอะไรนะ เดี๋ยวไลฟ์สดไม่ทัน หมอนี่งาม สีเนี่ย โอ้ สดใส แล้วเขามีเสื้อตัวหนึ่งเด้อ ยังงามเลยเด้อ เดี๋ยววันหลังจะใส่ให้ดู <laughs> ไปดูลิเกไหนเนาะ ไปดูลิเกงานงิ้วหนองบัวโคกค่ะ หนองบัวโคกมีงานงิ้วแล้ว วันนี้มี เขาบอกว่ามีหมอลำซิ่งค่ะ หาก็เหมือนแบบทำไม่ค่อยเป็นก็เลยไม่ทำเนาะ ก็พูดไปเรื่อยเนาะ แต่ยายถนอมเป็นคนเรียบร้อยเนาะ เรียบร้อย มาเล่นอีกเด้อ แต่อย่าหัวเราะเด้อ เห็นปักกิบอันนู่นอันนี้อันนั่นแล้ว <laughs> ทำไป ยายยุงแก่แล้วก็ทำให้มันน่ารัก โอ้ย หมอนี่งาม สีเนี่ย โอ้ สดใส แล้วเขามีเสื้อตัวหนึ่งเด้อ ยังงามเลยเด้อ เดี๋ยววันหลังจะใส่ให้ดู <laughs> เพื่อนเนาะ พอลงคลิปไปแล้วก็ต้องดูของเพื่อนใช่ไหมล่ะ แล้วก็ต้องดูเพื่อนก่อน พอดูเพื่อนก็ต้องไปทำงาน พอกลับไปกลับมาอยู่งี้เลยว่า พอเห็นแล้วก็อะไร จำได้ปุ๊บนั่นแหละ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณพยุง ค่ะ เอ๊ะ นั่นเนี่ย น้องพิลานันท์ได้ทำอันนี้ตะเขาไหม ได้ทำเรียวตะเขาไหมคะ มาจ้าเอกันมา มาจ้าเอ มาดูยายยุงเนี่ย น่ารักปานยัง <laughs> เนาะ จ้าเอ ถามกันนิด